Best Songwriter of the Year อนุโรจน์ เกตเลขา
ได้เจอกันอีกสักวันอยากถาม
ขอบคุณ Guitar Mag สำหรับรางวัลนะครับ ขอบคุณยีนแลบนะครับ อ่าแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพลงนี้นะครับ ผมยังเชื่ออย่างงมงายนะครับ ว่าป๊ากับแม่ผมทำให้เพลงนี้มันมันดังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> นะอ่า แล้วหลังจากเพลงนี้แต่ประมาณ ห้าสิบ ล้านวิว ผมก็บอกป๊ากับแม่ว่า ขออีกได้ไหม <laughs> ขออีกหลาย ๆ เพลงนะฮะ <laughs> แต่ที่สำคัญคืออยากขอบคุณน้องชามิวกับเบฟภูมิที่มาช่วยเขียนเนื้อนะครับ แล้วก็บิลลี่และไมโลนะครับ เพราะว่า บิลลี่และไมโลและชามิวเบฟภูมิไม่ได้แค่ทำเพลงนี้ให้วง แต่ทำให้พ่อแม่ผมด้วยทำให้ครอบครัวผมด้วยนะครับ ก็มันเป็นเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมันแล้วก็ร้องมันนะครับ ถึงบางคนยังไม่กล้าฟังวันนี้นะครับ เพราะว่ากลัวร้องไห้นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากไว้นะครับว่า เพลงชื่อถ้าเราเจอกันอีกนะครับ ไม่ใช่ถ้าเราได้กันอีกนะครับ ขอบคุณครับ